สวัสดีพี่น้อง สวัสดีวันนี้วันจันทร์สีเหลือง วันนี้จันทร์ที่สิบหกมีนาคม วันนี้มีหวย ออกด้วย สองตัวล่างเจ็ดเจ็ด สามตัวบนสี่สี่หก ส่วนลิเวอร์พูลปีนี้อาจจะชวดอีกปี เพราะได้ข่าวว่า ตอนนี้ยังไม่เลิกนะ ตอนนี้แค่เลื่อนการแข่งขันไปจนถึง วันที่สามเมษา หลังจากนั้นมาว่ากันอีกที แต่ดูแนวโน้มแล้วว่าไม่น่ารอด น่าจะยกเลิกยาว ทั้งหมด ไปว่ากันใหม่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แฟนหงแดง สามสิบปีรอมาได้ <laughs> อีกสักปีสองปีก็รอกันต่อไป แต่แชมป์มันอยู่ในใจไม่เป็นไรเราฉลองกันทุกวันอยู่แล้ว ก็มาว่ากันถึงข่าว ประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับ เรื่อง ผ้าป่าวัดใหม่พิเรนวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ทอดผ้าป่าพร้อมกับบวชสามเณรฤดูร้อนด้วยนะครับ วันอาทิตย์นี้ ใครที่ยังไม่ได้ ทำบุญ ก็อย่าลืมนะครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์ ใครจะร่วมก็แจ้งกันมาได้นะครับ ลุงแมวทูด วันนี้ ผู้การต้อมโอนมาเรียบร้อยแล้ว อาพึ่งอาแตนเรียบร้อยแล้วนักกิจเรียบร้อยแล้ว เหลือลุงแมวทูด เดี๋ยวถ้ายัง ลืมหรือยังอะไร เดี๋ยวเราจะตามไปที่หน้า เฟซ จดหมายเหตุสมุยนะครับ เราตามไปร้องเพลงทวงกันหน้าเฟซต่อ ก็เรียนเชิญนะครับ วันอาทิตย์นี้ ใครสนใจก็ อยู่ละแวกใกล้เคียงอยู่ในบริเวณกรุงเทพก็ ไปร่วมบุญกันได้นะครับ ช่วงนี้นอกจาก ป้องกัน โควิด สิบเก้า ต้องดูแลตัวเองกัน เป็นพิเศษนะครับ ล้างมือมันล้างมือ ไม่เอาตัวไป ในที่ชุมชนในที่เสี่ยง มันออกกำลังกายสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็สร้างภูมิอีกอย่างหนึ่งก็ สร้างบุญนะครับ สร้างบุญช่วยได้ อย่างน้อยช่วยให้สบายใจ ไปอ่านมาในเฟซอันหนึ่งเอ่อ ถูกใจมากก็เลยเอามา บอกต่อกันอีกอันหนึ่ง สมัยพุทธกาลนะครับ ที่ว่ามีโรคระบาด มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าพระพุทธเจ้า ไปช่วยผู้ป่วย ไปปฐมพยาบาลผู้ป่วย ที่ พระภิกษุที่เป็นโรคหา แล้วพระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่าไม่กลัวติดเชื้อหรือ พระพุทธเจ้า บอกกับพระอานนท์ว่า อานนท์กรรมใดที่เราไม่ได้ทำ เราก็จะไม่ได้รับกรรมนั้น แต่ถ้า กรรมใดที่เราทำหนียังไงก็ไม่พ้น อืม อันนี้ก็ฝากไว้พอได้ เป็นเครื่องเตือนใจ พอได้สบายใจกันว่าถ้ามันไม่ใช่กรรมเรามันก็ไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าเป็นกรรมเราก็หนียังไงก็ไม่พ้น ก็แล้วแต่กรรมใครกันนะครับ ก็ดูแล สุขภาพ กันไปก่อนเท่าที่ได้ ส่วนเรื่องกรรมก็ ว่ากันไป ทำใจให้สบายนะครับ ว่าแล้วก็สักเพลงนะครับ อยากปักป้ายแฟนขึ้นแผ่นเท่า ฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่าบ้านนี้นะมีชายอกหัก เพื่อมีสาวใด คนไหนโอนใจมอบรัก อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์ว่าคนอกหักเกลียดนักคนลวง ด้วยถูกคนรักหักอกเป็นแผล เจ็บแสบหัวใจแทบแย่ พี่เจ็บแผลจนน้ำตาร่วง อ่านกันเสียที ป้ายนี้ห้ามคนหลอกลวง บ้านนี้จะได้ไม่ห่วง ว่าคนลวงเข้ามารังแก บ้านนี้มีชายใกล้ไว้ชีวา ประคองหัวใจโดนผ่า หยอดน้ำตาแทนยาใส่แผล ดังเสือลำบากโดนฝากปากอกติดแจ ใครๆเขาก็ไม่แล นอนเลียแผลสะอื้น โปรดเถิดดวงใจ มิใช่ห้ามห่วง ถ้าบอกรักมาเพื่อลวง แม่พุ่มพวงไปลวงที่อื่น เจ้าของบ้านชาย คล้ายๆจะยังไม่ฟื้น ให้เขาพ้นความคมคืน ต่อมาเรือนค่อยมาลวงใหม่ โอเคนะครับ วันนี้วันจันทร์มีใครไปตีแบด ออกกำลังกายกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับพี่น้อง